สนามฝึก แล้วผมกินข้าวโพดกับอันเนี้ย อากุมอน
เดี๋ยว เชื่อแล้วเนี่ย <laughs> ไปตี้เอาตัวรองไปที่ คิง ตำนานนอกเจอตะเซฟเลย
โดนน้องมินปิดตีอะบิดทิ้งไง
สาม
แต่เซฟบอกไปตีนอกกันวะ
เออ ก็เลยบอกมิสเตอร์ปิดไปเถอะถ้างั้นอะ
3 นาที เจออะไรกด
เฮ้ย
เอ๊ะ
อืม ม่วงอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เอาอาหารไปหรือเปล่าวะ
มีสีอื่นด้วยวะพี่ไม่เห็นเคยได้เลย
ตอแหล
ไปจากถุงตายไม่ได้ไหม ของกิว
ก็ตอนเซฟลงตอนนี้แล้วตอน3 ทุ่มเซฟไม่ลงแล้วเหรอ
ก็เซฟลงไว้ด้วยอะ3 ทุ่ม
ลงไว้
ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้ว่า
ตีพี่
3 ทุ่มครึ่งนี่มีประมาณ18 ล้านคนวะ
ไม่มีไม่มีกู
อ๋อ
กิวเกินสองตัว
ขึ้นสู่วิญญาณข้าง
โอ้มันเป็นสาม อะไรก็
เฮ้ยฮอนเปิดของวะ ออร่าละสองสอง
ลืมดูหลอดประสาท ไอ้เหี้ย
ไม่ใครจะลงอีกไหมจ๊ะก็หนึ่ง
เมื่อกี้นะหายไปประมาณ กี่ล้าน เท่าไหร่3.4นี่ทำไมไม่ต่างกันเลยวะ 3.4ประมาณ 3.5 นะ 3.4 3.5แต่เท่านี้ โอเค ถ้าใส่เซลเชียได้สกิลแต่คิดว่าบิงซูมันจะแรงหรือเบากว่าข้าวโพดไหม อ๋อใช้บิงซูใช่ไหม นั่นสิตอนที่ผมใส่รถศึก บิงซูอะไรเอ้ยไม่ใช่ ใส่รถศึกแล้ว ข้าวโพดแรงกว่า ไม่แน่ใจ บิงซูอาจจะแรงกว่าก็ได้ ตอนนี้
ก็สำหรับคนที่แปะ debuff ไว้ตลอดเวลา
นี่กดไม่ติด
ก็สำหรับคนที่แปะ debuff ไว้ตลอดเวลายังไม่กินเลยครับ พี่นี่แหละแปะ debuff ไว้ตลอดเวลายังไม่กินเลย
แล้วยิ่งใช้กับอากูมอนอีกใช่ไหม
อ้าวทำไม
ไม่ได้เลง ไม่ได้ต่างกันได้เลย
อืม
ไม่ต่าง
โอ้โห เกือบ 100%
มันแล้วแต่อาชีพด้วยนะ
แล้วคาวเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงจะลากกูไปไหนเนี่ย
damage skill เหมือนเดิมไหมหรือว่าเอา damage debuff
เฮ้ย
ว่า damage skill น่าจะแรงกว่านะ ใครลงไหมก้มหนึ่ง เอออนมู ตีบวก ตีบวกรัว
อยากให้ไอ้ตัวที่ หมากรุกมาเร็วจัง
ๆน่าจะหลัง70อะ
ไม่มั้ง แค่นี้ก็เยอะแล้วอ่ะมันควรจะมาได้แล้วอ่ะ จะได้ลงวันเดียวให้หมดไปเลยโทษไม่ต้องลง3 วัน
เหมือนรูปเดิมเลยไอ้อันติรอบนี้มั้ง อันติโดยที่ไม่มีสารอีกอะ น่าจะเหมือนกัน เฮียดูแรงกว่าว่ะ แรงกว่าเยอะ แรงกว่าเยอะแบบเห็นผล สวัสดีครับคุณแม่เอ้ยคุณแมทธิวไม่ใช่คุณแมทธิว สวัสดีครับ เฮีย แรงกว่า 300M
อะไรกับอะไรนะ
บิงซูกับ ข้าวโพดครับบิงซูแรงกว่า 300M
เฮ้ย
จริงเหรอ
อันนี้สำหรับเซตคลาส
อ๋อ
ใช่เซตคลาสที่มันเพิ่ม skill damage มาแล้วอะเหมือนตอนนั้นที่ไวทักว่าทำไม skill damage ผมน้อยใช่ปะเพราะว่าผมไปใส่ไอ้รถศึก แต่พอย้ายมา เซตคลาสแล้วมันตอนนี้เด้งไป30ละ skill damage อะ จากเท่าไหร่นะ
อืม
20ต้นๆกลายเป็น30บิงซูก็เลยน่าจะ เก่งกว่าตอนนี้ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยนะลาก่อนข้าวโพด
<laughs>
ลาก่อนลาก่อน ติดฟันหมดละกินจนฟันเหลืองแล้วเนี่ย โดน
โอเคงั้นก็ใช้เรื่องสู้เหมือนเดิมแล้วกัน
แรงกว่าแบบชัดเจน
ไม่รู้อะเราชอบไหนก็กินนั่นแหละ
ใช่ฮะ เอ้ยบิงซูมันทำได้ไหมครับผมเริ่มสง
ได้
ทำได้ใช่ไหม
ทำได้
เรียนสูตรไว้หรือเปล่าล่ะ
อ้าวเรียนสูตรไว้แล้วหรือเปล่า นี่แหละฮะ
รู้สึกสูตรมันจะมีเฉพาะตัวหลักไม่ใช่เหรอผมลองดูตัวรองแล้วไม่มีเลย
ก็ตัวที่ทำกิจกรรมนั่นแหละ
84/3000โอ้โหอาวุธ
แต่ไม่เป็นไรถ้าไม่มีบอกเดี๋ยวขายให้
<laughs>
เดี๋ยวเปิดธุรกิจขายอาหาร
เอ๊ะ ผมอยาก เล่นอากูเทลมอนว่ะทุกคนทำไงดีวะ เออผมลองอากูเทลมอนแบบกินบิงซูด้วยดีกว่า
กินบิงซูก็ดีมัน มีอากุมอนมีเทลมอนใช่ปะล่ะมันก็ debuff ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ขอลองดีกว่า
ถูกไหมล่ะ
จริงฮะ
ตีเลยน้อง
ประเด็นคือผม ไอ้นี่ด้วย ผมมีไอ้โบราณอะไอ้เด็กโบราณอะ ที่มันฮิลแล้วมันได้ damage เพิ่ม5%อะ
เฮ้ย ม่วงอีกแล้ว
มันก็เลยแบบเทลมอนมันก็เลยดูเก่ง
อ่า
ไปเลย
ได้
อิจฉานะครับ
พิชา
ยังไม่มีเลยครับ
สีทอง
อ่า
สีชมพูยังไม่มีเลย
ยังไม่มีเลยโคนอสกับไอ้เนี่ยแคร็ก
เห็นมิ้นเปิดได้
ยังไม่มี
ใช่ไหมเปิดได้แล้วด้วยโคนอส
สัปดาห์หน้าการันตีทอง
แมทธิวลง King Legend มาหรือยังครับ
เฮ้ย
ผมลงไปแล้วนะ
นี่ไง ตาโคงซ่า
พูดทำไม แต่ว่าการกด skill ของผม มันจะเปลี่ยนไปสิใช่ไหมถ้าผมใช้อีเทลมอนเนี่ย
ไหนไปลองสิบิงซูอ่ะ
skill อ่ะ40วิ
ก็มันทำให้มอนได้รับ damage แรงขึ้น
อันนี้ก็ 40วิอุ้ย
6%อ่ะ
ประเภทจู่โจม
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเทลมอนกดปุ๊บมันก็
พี่โอ ไม่ ติด debuff
buff เลยไม่ใช่เหรอฮะกดปุ๊บ buff เลยเนาะ
อะไรนะ
เฮ้ย buff เลยนี่หว่า
ไอ้ buff stack 5 ชั้นอ่ะมันจะค่อยๆเพิ่มมาทีละวิทีละวิ
พี่โอไม่คิวห้าติด debuff เหรอ
พี่ว่าอะไรนะ
ไอตัวพี่โอไม่มาติด debuff ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ในการไอ
ลืมแดง
มี
ตอนที่เนี่ย
ตีธรรมดา
จริงเหรอพี่ นี่ธรรมดา
20%ติดสถานะบอบบาง สกิล
ได้ครับสนใจครับน้องเลนแต่ผมขอสักครู่นึงนะ
นี่ก็ แปะ debuff
ขอจบอันนี้แล้วก็ เดี๋ยวไปช่วย
ยิงน้ำแข็งก็ ติดได้
ต้องบอกว่า เรามาแลกกันดีกว่า เราเหมาทั้งครอบครัวลงกิวหลักแล้วอะ
มีเผาไฟด้วย แต่ไม่ใช้ นี่บิงซูเก็บแค่นี่โคนต้นสนจิ๋วกับน้ำผึ้งว่านหาง
เจ๋งเลย
ผมก็ทำอยู่ได้วันละ20กว่าถ้าโชคดีหน่อยก็30
ไม่ต้องโชคดีหน่อยก็ได้นะไอ้เนี่ยสัตว์เลี้ยง
นั่นแหละ
ครับ
เลี้ยง
นี่เนี่ยเต็ม
โอกาสเพิ่มขึ้นแค่
อะไรตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่ง
15%เองไง
ก็อัพตัวนี้ด้วยดิ
อืม
ก็อัพสองตัว
มันไม่ซ้อนครับแตกไม่ซ้อน ผมลองอ่านดูแล้ว
อ๋อบัฟจะไม่ซ้อนทับกัน
ใช่มันจะนับเฉพาะ
ไม่เป็นไร
buff ที่สูงที่มีค่าสูงสุดเท่านั้นหนึ่งตัว
แล้วเลเวลเท่าไหร่ล่ะ
ก็ตันแล้ว
อ๋อตันละ
ใช่ก็เป็นตัวใช้แรกๆอ่ะ เลยจะอัพตันไปเลย โอกาสเพิ่มแค่15%นะต้องรอผลเลเวลอะมันอัพให้มากกว่านี้ก่อน
โอ้ย
เปิดกล่องเดี๋ยวเปิดกล่องดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหชมพูใช่
เออจะเอาตัวเด็กมาลง คิงยูหลักยูหลัก
พี่เฮิร์นมาปะเนี่ย
มาครับ
มาพี่
ขอ45วิ
โอเค
ผ่านไปตั้งนานมันเพิ่มมา500,000สุดยอดเลย
กล่องพลังงาน5หน่วย ทันไหมเนี่ย
มีแอดเดย์ขายอยู่ ชาม ใช่
เฮ้ย
โอเค
เทลมอนกับอากูมอนแม่งแรงกว่าวะเฮียแล้ว
ฮะ
เทลมอนอากูมอนแรงกว่าอากูมอนแมว ว้าว โดนกูไอแมวมึงกลับรังไปก่อน